สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่ สิบ นะครับ ในหัวข้อนี้เราจะทดสอบในกรณีที่รหัสเราถูกต้องนะครับผม เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ compile ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ insert node นะครับ นี่นะครับ detect เราเอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็จัดรูปให้มันนะครับผม กรุ๊ปนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น state นะครับ ts ก็ sck แล้วก็ mosi นะครับผม ข้อนี้ก็จะไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ cs เนี่ยไว้ที่ หนึ่งร้อย sck เนี่ยผมให้ไว้ที่ ห้า นะครับ mosi เนี่ยก็จะเป็นรหัสนักศึกษานะครับ ผมจะเป็น หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง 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 แล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง ครับ โดยผมจะทดสอบสองรอบนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง นี่ครับผม แล้วก็จะมาซิมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เราก็จะเอามาเช็คกับ state รูปของเรานะครับ นี่นะครับผม โอเคครับ ใน state ที่ศูนย์นะครับ ก็จะหาให้ cs เนี่ย มันเป็นศูนย์นะครับ พอ cs เป็นศูนย์เราก็จะไปที่ state ที่หนึ่งนะครับผม พอ state ที่หนึ่งเนี่ย ก็จะหาให้ cs มันเป็นหนึ่งนะครับ พอ cs มันเป็นหนึ่งเนี่ย เราก็จะไปที่ state ที่สอง พอที่ state ที่สองเราก็จะหาให้ อ่า sclk เนี่ย มันเป็นศูนย์นะครับ พอเป็นศูนย์ปุ๊บ เราก็จะไปที่ state ที่สามต่อ state ที่สามปั๊บ พอ อ่า sclk เนี่ย มันเป็นขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ เราก็จะไปที่ state ที่สี่นะครับ เราก็จะรับรหัสมาตัวหนึ่ง พอเราได้รหัสมาปุ๊บนะครับ ก็จะไป state ที่ห้านะครับ ก็คือให้พอ sclk เนี่ยมันเป็นศูนย์เราไป state ที่ห้า พอ state ที่เอ่อห้าปุ๊บนะครับ ก็จะรับรหัสมาตัวหนึ่งครับ พอ sclk เนี่ยมันเป็นหนึ่ง ก็จะได้รับรหัสมาเป็นหนึ่งนะครับ พอ state ที่หกเนี่ยก็คล้ายๆเดิมเลยครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รับรหัสมาเรื่อยๆนะครับผม จนกระทั่งเนี่ยไปที่ state ที่ สิบหก นะครับ ก็คือไอ้ตรง state นี้ก็จะรับรหัสมาครบหมดแล้วนะครับ ก็จะเกิดเป็น square wave นะครับผม สิบหก สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด นะครับ จนกระทั่งที่ cs เนี่ยมันเป็นศูนย์นะครับ พอ cs มันเป็นศูนย์เนี่ย อ่า เราก็จะไปที่ state ที่ สิบแปด สิบเก้า ได้เลยนะครับ แล้วก็เกิดเป็น square wave ต่อไปนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จน cs เนี่ย พอ cs เนี่ยมันขึ้นเป็นหนึ่งปุ๊บนะครับ เราก็จะกลับไปที่ state ที่สองนะครับ ซึ่งพอไปกลับไปที่ state ที่สองเนี่ย มันก็จะทำงานแบบว่าเหมือนข้อแรกเลยนะครับ เหมือนในรอบแรกเลย ก็จะเป็นสองนะครับ แล้วก็เป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ จน สิบหก นะครับ รับรหัสเสร็จพอรับรหัสเสร็จปุ๊บ ก็จะวนเหมือนเดิมนะครับ อ่า square wave เรื่อยๆเรื่อยๆ สิบหก กับ สิบเจ็ด จนกระทั่ง อ่า ซี เอส เนี่ย มันเป็นศูนย์ ก็จะวน square wave ของเลข สิบแปด กับ สิบเก้า นะครับผม แล้วก็ต่อไปจน สอง อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ อ่า ทำไว้อีกรอบนึงนะครับ มันเลยให้เป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับหัวข้อที่ สิบ ขอบคุณครับ